จึ๊บจึ๊บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aor Aufu พบกันอีกแล้ว วันนี้วันดีฤกษ์งามยามดี ไปได้เครื่องชงกาแฟมาใหม่ ไม่ใช่มาใหม่สิ ไม่เคยมีเครื่องชงกาแฟเลย เราก็เลยอยากได้เหมือนที่เวลาไปกินที่ศูนย์ฮอนด้า ก็เลยไปหาเครื่องชงกาแฟของ Nescafe เลยได้ตัวนี้มาจ้า นี่เลยจ้า Nescafe Dolce Gusto เป็นรุ่น Genio Plus ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น Auto Stop ใส่แก้วใหญ่ได้ไซส์ เอ็กซ์ แอล เล่นแล้วก็หยุดได้ สามารถเลือกปริมาณน้ำอะไรได้ รับประกันอยู่ที่ โอ้ไม่ใช่รับประกัน สิบห้า บาร์ max อันนี้ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ สิบห้า บาร์ max ได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็น มี Eco Mode ด้วยตัวนี้ ตอนนี้ลดราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ จากราคาปกติ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท นี่ ว้ายจ้ะ น้องจะเป็นหน้าตาเยี่ยงนี้นะ ดูสิ ก็จะมีแบบง่ายๆ คือเตอ คือแบบทำความสะอาดง่าย ใช้งานง่าย ใส่ ตัวแคปซูลกาแฟ ตัวแคปซูล อ่า ชาอะไรเข้าไป ที่เป็นของที่เขาเป็นตัวพลาสติกเนาะ จะรองรับได้ตัวนี้ นี่ดูกันเลย แล้วก็เอาแก้วใส่ เอาน้ำใส่ ตึ๊ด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  เดี๋ยวไปดูของจริงกันเลย นี่จ้า ของจริงมาแล้วจ้า เดี๋ยวกระเถิบพวกบรรดาน้องกาแฟไปก่อน นี่ ด้านหลังเขาจะเป็นที่เติมน้ำนะ อันนี้ไม่มั่นใจว่าน้ำจะอยู่ที่ประมาณกี่ลิตรนะ แต่ว่าได้ประมาณสักประมาณ อ่า หลายแก้วอยู่เหมือนกัน ประมาณ สองสามแก้ว อ่ะ ประมาณนี้ น่าจะอยู่ที่ประมาณสองลิตร โอเค อ่ะ แล้วมาดูด้านหน้า ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นที่วางแก้ว สามารถปรับมาวางตรง ตรงนี้ได้ ถ้าแบบว่าเรามีแก้วเล็กเนาะ เราก็คือมันขยับได้ มันเปลี่ยนทิศทางได้ เอ้ย ไม่ใช่เปลี่ยนทิศทาง มันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ จะทำให้ดู นี่ จะทำให้ดู ก็เสียบ จุ้ง นี่ น้องก็จะมากลายเป็นเยี่ยงนี้จ้า แต่เราเป็นแก้วใหญ่ อ่ะ โอเคประกอบน้องเข้าไป ก็จะเป็นถาดเอาไว้ทิ้งนงทิ้งน้ำตรงนี้เนาะง่ายๆ ส่วนตรงข้างด้านบนนี้ก็จะเป็น ตัวปรับนะไอตัวปรับน้ำเขาจะปรับได้ประมาณ สี่ระดับมี เย็นมีต่ำมีปานกลางแล้วก็ร้อนจะเป็นเปลี่ยนสีไปจะเป็นสีฟ้า สีส้ม สีเหลืองแล้วก็สีแดง ส่วนตัวนี้จะเป็นที่กดกาแฟพวกกาแฟช็อตช็อตซึ่งเราไม่สันทัดกรณีพวกกาแฟช็อตแต่ถ้าคนที่เขา เอ่ออยากจะกินกาแฟที่เข้มข้นเป็นช็อตเนี่ยก็คือสามารถกดตัวรูปเมล็ดกาแฟตรงนี้ได้ เพื่อที่จะให้มันเป็นกาแฟช็อตเนาะอันนี้ไม่ไม่สันทัดกรณีขอข้ามไปนะคะแล้วส่วนด้านนี้ก็คือจะเป็นที่กดปุ่มกดเวลาที่กับนะไอตัวอุณหภูมิตรงเนี้ยเป็นสีแดงแล้วไม่กระพริบแล้วก็คือน้องพร้อมใช้งานก็คือสามารถกดตรงนี้ได้เลย แล้วส่วนตรงกลางนี่คือจะเป็นปริมาณน้ำ ที่เราต้องการ ก็คือขีดหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีถึงหกระดับระดับขีดน้ำตามที่เราต้องการตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ถ้าเป็นขึ้นมาระดับ สูงสุดระดับหก ก็จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ไป นี่ค่ะก็อย่างเช่น กาแฟตัวนี้ มัคคิโตมัคคิโต เป็น กาแฟนี้ก็จะบอกว่ากาแฟอันนี้ต้องการระดับน้ำกาแฟจะอยู่ที่ประมาณ ห้าขีด ส่วนนมจะอยู่ที่เอ้ยไม่ใช่ตัวนมอ่ะจะอยู่ที่ห้าขีดส่วนตัวกาแฟจะอยู่แค่หนึ่งขีด นี่จะเป็นอย่างนี้เขาจะบอกมาว่าการชงแคปซูลแต่ละอันก็แล้วแต่ว่าเราสามารถปรับโหมดได้ อันนี้จะเป็นหก หกอย่างนี้นะที่ได้มา อันนี้จะเป็นของยี่ห้อ Nescafe Dolce Gusto เลยแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นกาแฟแบบไหนเนาะมันเป็นกาแฟแบบเฉพาะ กลิ่นของเขาหรืออะไรประมาณนี้อันนี้น้องพนักงานขายเขาแนะนำมา แล้วก็จะเป็นอเมริกาโน่เย็นอันนี้ ได้มา ก็คล้ายๆกันแต่อันนี้ก็คือจะไม่มีนมเนาะก็จะจะไม่มีนมมันก็เลยจะบอกแค่ว่าระดับน้ำควรจะเท่าไหร่ถึงจะเป็น ตัวกาแฟอันนี้แล้วแต่ความเข้มข้นปรับได้ตามความ ชอบส่วนตัวอีฉันกินได้ เป็นตัวช็อกโก้ช็อกโกชิโน่ ของ Nestle Dolce Gusto ก็จะมีทั้งนมและก็มีทั้งตัว โกโก้ อันนี้จะใช้น้ำระดับเดียวกันเลย สาม สาม จะได้ ร้อยมิลลิลิตร กับ หนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตร ก็จะได้แก้วหนึ่งก็จะได้ประมาณ สองร้อยสิบมิลลิลิตร นี่เขาจะมีบอกด้วยว่าปริมาณน้ำที่เราจะได้คือประมาณกี่ มิลลิ ส่วนอันนี้จ้าเป็นเมนูใหม่ แต่เราไม่กินกาแฟนะ แต่ว่าก็อยากกินเพราะมีสตรอเบอรี่ มันชื่อ Cherry Blossom Strawberry Latte นี่เขาบอกว่ากลิ่นกาแฟมันน้อยมาก ก็เลยแบบเดี๋ยวจะมาลองดู แอบหวานนะจ๊ะเธอ น้ำตาล ห้าสิบสี่ จ้า อันเนี้ยคือโอเค นานๆกินทีเนาะ ก็ลองดู และอีกตัวหนึ่งก็คือมัทฉะลาเต้ ก็คือไม่เคยได้กินเลย ก็เลยอยากจะลองดูว่ามันเป็นยังไงเนาะ ชาเขียวใส่นม เดี๋ยวมาลองดูกันทีละทีละตัวละกันเนาะ แต่ว่าจะลองแค่หนึ่งตัวก่อน วันนี้ขอจะลองเป็นตัวเชอร์รี่เมนูใหม่นี้ก่อนละกัน ตืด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 เออ เย่นี่ นี่ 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 เรารีวิวแบบเนี่ยเดี๋ยวมาลองดูการทำงานของน้อง อันนี้เสียบปลั๊กไว้อยู่แล้วพักหนึ่ง ถ้ากดมา นี่เขาก็จะขึ้นมา อ๋อ นี้มันกดเลือกน้ำได้อีก อ่า นี่เห็นไหม สีเนี่ยมันจะเป็นสีไม่รู้แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่า อันนี้จะเป็นระดับน้ำต่ำ ส่วนอันนี้จะเป็นสีส้มจะเป็นปานกลาง แล้วก็สีแดงก็จะเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะ เป็นระดับสูง นี่ ส่วนน้ำก็เวลาปรับน้ำก็คือเราหมุนวงแหวนข้างนอก อันนี้จะเป็นคือเลื่อนอย่างนี้ก็จะเป็นแบบไซส์ เอ็กซ์ แอล คือน้ำ maximum เลย อันนี้ก็ลดหลั่นกันมา ตามแคปซูลที่บอกว่า อ่ะ กี่น้ำกี่ขีดกี่ขีด อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูตัวนี้เลย อันนี้เขาจะเป็น ตัวกาแฟเป็นหนึ่ง ตัวกาแฟจะเป็นหนึ่ง ส่วนตัวนมสตรอเบอรี่นะจะเป็นสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ้าว เจ็ดขีดเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ เราจะมาลองตัวแรกกันเลยก็คือตัว Starbucks Cherry Blossom Strawberry Latte Latte นี่นี่เราเรามาลองดูตัวแรกเลย ก็ดูตามสีน้องเลย ตัวแคปซูลเข้มกับแคปซูลอ่อน เข้มกับอ่อนเขาจะบอกเลยว่าแคปซูลเข้ม ต้องการน้ำเท่าไหร่ ห้า แคปซูลเข้มต้องการน้ำที่ห้าอ่ามา แล้วก็เปิดตรงนี้ เอามืองัดตรงนี้น้องขึ้นมา ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ใส่แคปซูล นี่ ตัวนี้จะเป็นที่ใส่แคปซูลเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับแบบว่าตัวที่ไว้รองน้ำ อุ๊ยตายหก ตัวไว้ที่รองน้ำไอ้นี้ รองน้ำร้อน สามารถเป็นกาต้มน้ำร้อนธรรมดาก็ได้ ถ้าเราอยากได้เป็นน้ำธรรมดา เวลาเราอยากกินน้ำองน้ำอุ่นน้ำอะไรอย่างนี้ มันก็สามารถนั่นได้ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ใส่น้องไว้ก่อน เขาจะมีเหมือนแม่เหล็กดูดนะ พอใส่ปุ๊บเขาจะดูดไปเลย มาเรามาแกะตัว Starbucks กัน โอ้ยน้องน่ารักมากค่ะ ดูความ ดูความค่ะ อุ้ยดูดี ดูดี ดูดี ดูดีเลยอ่ะ นี่คืออะไร ไว้ข้างหน้าหน้าหน่อย นี่ เป็นตัวนี้ โอเค นี่ จะได้น้องออกมาเป็นสองตัวนี้ ตัวเข้มกับตัวไม่เข้ม ก็คือไม่ต้องแกะอะไรใดๆ ก็ใส่น้องเข้าไปเลย เรามีน้ำเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้ว อ่ะ นี่คือตัวเข้ม เอาตัวเข้มก่อน ที่เขาบอกไว้ก็คือตัวเข้มนี้จะใช้น้ำห้า จะได้ออกมาเป็น สองร้อยมิลลิลิตร เราก็เตรียมแก้ววางไว้ค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะไปดูกัน ดึงน้องออกมาก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปเลย พอใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอย่างนี้นะจ๊ะ พุ่ง แล้วก็ปิด ปกติไม่ใช่เป็นคนวางน้ำอะไรนะ โอเค เขาจะมีแรงดันเพื่อกด เพื่อเจาะรูตัวน้องนี้ เมื่อกี้ใส่ตัวเข้มเลยนะ เดี๋ยวไปตัวอ่อน ชุดตัวสีอ่อน มา อันนี้ห้าแล้วเนาะ กดได้เลยจ้า นี่ เสียงน้องเขาจะมีความเสียงดังนิดนึง นี่ เป็นกาแฟเหรอวะเนี่ย โอ้ my god อืม เป็นกาแฟเลยค่ะ มันคือกาแฟค่ะ ทุกคน ตัวนมแม่งอ่อนกว่าอีกอ่ะ โอเค อันนี้เขาจะไม่มีที่ทิ้ง เขาจะไม่มีที่ทิ้งอันนี้เนาะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ตัวน้องตัวสีอ่อน อ่ะ สำหรับเครื่องนี้จะไม่มีที่ทิ้งไอตัว ตัวแคปซูลเราก็ต้องหาตัวรอง มาไว้ลองใส่แคปซูลเนาะอ่ะอันนี้จะเป็นตัวนม นมสตรอเบอรี่ที่เขากล่าวไว้ อ่ะไป นมสตรอเบอรี่ที่เขากล่าวไว้เขาต้องการน้ำอยู่ที่ น้ำอยู่ที่เท่าไหร่หนึ่ง ฉันขอน้ำสองได้ไหม ต้องการไว้ที่หนึ่งอ่ะโอเคไปจบ ลองดูจ้ะ โอ้ยมีสตรอเบอรี่ลงมานิดหน่อยหอยสังจ้า สตรอเบอรี่ไหม โอเค นี่คือ นี่คือ ตัวแรกของเราน้องคนนี้เลยจ้า หลบไปจ้าหลบไปจ้า โอเค เขาจะมีความนั่นนิดนึงเราต้องทิ้งอุ้ย มันยังมีฟองนมอยู่เหลืออยู่หน่อยหรือเปล่า ใส่ก่อน นั่นปะ หมดหรือยังหมดหรือยัง ฟองนมหอมมากฟองบลอสซัมสตรอเบอรี่นี่หอมมากขอบอกทุกคน อุ้ยมันยังเหลืออยู่ไหมอ่ะเราอยากรู้เรามีความสงสัยอ่ะตัวต่อไปขอมาลองตัวนี้ดีกว่าตัวมัทฉะลาเต้ เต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  หรือว่าเราจะลองอันนั้นก็อ่ะลองมัทฉะลาเต้ก็ได้นี่ ก็คือตัวเข้มกับตัวนี้เนาะ มาแกะน้องดูกัน อ่ะเอามาอย่างละตัว จ้ะพอ แค่ได้กลิ่นดิฉันก็ นี่นะจ๊ะตัวเข้มของเขา ส่วนนี้เราเอาไป เอาเมื่อกี้เอาไปล้างหรือยังยัง เอากระดาษทิชชู่เช็ดไปก่อน โอเค อันนี้คือตัวเข้มของเขามา อุ้ย เดี๋ยวนะเอาแก้ววางก่อน อันนี้น้องจะอยู่ที่น้ำระดับสาม หมุนจ้ะ หมุนจ้ะระดับสามระดับสามพอจ้ะ ไป กดน้องเลยจ้ะ นี่จะออกมาเป็นชาเขียว แว น้ำน้อยมาก อันนี้ใช้น้ำไปแล้ว อุ้ยน้ำเกือบหมดแล้วนะเนี่ย ใช้น้ำไปเกือบหมดแล้วเนี่ย อันนี้ก็ระดับสามเหมือนกัน เดี๋ยวเอาน้ำมาเติม เดี๋ยวเอาน้ำมาเติมเพิ่มจ้า เพราะว่าน้ำจะหมด ประมาณถ้าใช้น้ำจริงๆ ก็คิดว่าน่าจะประมาณ เมื่อกี้ลองกดน้ำทิ้งไปหนึ่งแก้วประมาณสามแก้วอะ เต็มที่ เดี๋ยวเราลองเอาน้ำไปใส่ ประมาณสามแก้ว น้ำประมาณเกือบสองลิตร เนาะ เดี๋ยวเอาน้ำเติม โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้ขวดนี้น้ำประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็เท่ากับว่าน้ำน่าจะประมาณเกือบสองลิตร ที่เติม ที่เติมไป น้ำประมาณเกือบสองลิตร แล้วก็เอาฝามาปิดจ้ะ ปิดได้พอดีไหมปิดได้พอดี โอเค เสร็จปุ๊บ เราเปิดออกมา เอา ตัวนี้มาทิ้งไว้ แล้วก็เอาตัว นม มัทฉะลาเต้ มัทฉะลาเต้ ใส่ลง น้ำตัวนี้ก็จะอยู่ระดับสามเหมือนกัน กดได้เลย ชูไปนะ อ่ามีความนมจ้า ดูความนมของน้อง ดูความนมของน้อง อ่าแก้วใหญ่เหมือนกันนะจ๊ะ อันนี้จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ว้าว เลิศค่ะ เราก็มาลองกัน อืม ก็กดอย่างนี้กดอย่างนี้ จะเป็นแล้วแต่น้ำ ถ้าเขากระพริบก็คือเขายังไม่ นี่ได้ออกมาแล้วจ้า อันนี้จะเห็น เขาจะเป็นเยี่ยงนี้ มาดู ความชาเขียวลาเต้ เราจะมาลองชิมให้ดู แต่ปกติจะไม่จะไม่เป็นคนที่กินอันนี้อยู่แล้ว จะไม่ใช่เป็นคนที่ชอบกินแบบพวกนี้จะกินได้ก็แบบพวกนมหรืออะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็เป็นช็อกโกแลต โอ้ กลิ่นแบบชาเขียวชาเขียว อืม อร่อยอ่ะ เข้มข้นอ่ะ แต่แก้วแอบเลอะนิดนึงนะ ขอบอกว่าให้เพื่อนๆหาที่รองก้งรองแก้วนะ เพราะว่ามีความแอบเลอะนิดนึง อ่ะเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึง โอเค นี่เลยจ้ะ เฮ้ยแต่อร่อย อันนี้อร่อยเลย อืม คือมันกินได้อ่ะ ใช่เลยอ่ะ คือไม่ต้องเติมอะไรอีกเลย เพราะว่าอันนี้น้ำตาล เก้าสิบ กรัมแล้ว
ว้าว
หนึ่งแก้วอ่ะให้พลังงานอยู่ที่ หกร้อย แคล แอบอ้วนนะจ๊ะ อืม มันน้ำแบบร้อน ร้อนจ้ะ แต่อร่อยอ่ะ คุ้มอ่ะ ถือว่าคุ้มเลย ซื้อมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำกินเอง เฮ้ย ใช้ได้ <coughs> นะ โอเค จบไปกับการรีวิวเครื่องชงกาแฟแบบว่ามินิมินิที่เอาไว้ใช้ที่บ้านเราเนาะ ก็คือปลั๊กนี้ก็คือถ้าเราไม่กินเราก็ถอดออกแล้วเราก็เอาตัวเนี้ยที่อันนี้ไปทำความสะอาดได้ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ดู แตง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 ให้ดู อ่ะ ตัว body น้อง นี่เขาก็จะมีความเลอะเทอะนิดหน่อย อ่ะ นี่มีเลอะเทอะตรงนี้นิดนึง นิดนึง เปิดน้องขึ้นมา นี่น้องก็จะเลอะนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้ไม่รู้เนาะ ไป ไปซ้ำนึกว่าแบบมันจะนั่นได้ ไอตัวสตรอเบอรี่ก็อาจจะจืดนิดนึง แต่ว่ากาแฟน้องจะเยอะมาก อ่ะ นี่ให้ดู body ชื่อรุ่น ครับ ครับเนอะหรืออะไรอ่านไม่อ่านไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ มันสะกดว่า K Korea R Russia U Umbrella P Poland S Singapore นี่จ้ะ อ่า โอเค ก็ปิดน้องไป ทำความสะอาด น้ำจะเติมได้ประมาณ สองร้อย ลิตร ถ้าคำนวณดูแล้วประมาณลิตร สองร้อย ลิตร นี่ ตัว body น้อง เขาจะเขียนข้างนี้เลยว่า Nescafe Des Dolce Gusto นี่ เครื่องแอบสวยเหมือนกัน สามารถที่จะแบบว่าตกแต่งบ้านได้ แต่เราอยากลองใช้กินเนาะ ดูความเส้นสายของน้อง สายน้องก็จะไม่ยาวมากนะ จะไม่แบบเทอะทะนู่นนี่นั่น โอเค ก็ได้อันเนี้ย อันเนี้ยคือเรากินได้จริง อันนี้คือเรากินได้จริง และกินได้ คือ คือไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ ชาเขียวอ่ะ เพราะว่าปกติอ่ะจะไม่ชอบ แต่อันเนี้ย <coughs> คือกินได้เลย เป็นชาเขียวของ Starbucks ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปหาซื้อกันได้ตามห้างสรรพสินห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือว่าที่เพจของเขาเนาะก็เป็น Nestle Dolce Gusto สั่งออนไลน์ได้อันนี้ แต่ว่าเราอยากได้โกโก้อีก เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสั่งมา เพราะว่าเรายังไม่เห็นในห้างในห้างนี้ เมื่อกี้อาจจะไปตรง market มันอาจจะเป็นท็อปสาขาเล็กหน่อยก็ได้ อาจจะสาขาใหญ่อะ ที่ฟิวเจอร์หรืออะไรอาจจะมีเยอะกว่านี้ เดี๋ยวค่อยไปลองดู แต่อันนี้ก็แอบราคานั่นนิดนึงนะคะ สามร้อยกว่าบาท ก็คือพอกินไม่ได้กินทุกวัน นี่ ส่วนนี้จะเป็นช็อกโกแลต แต่เอาของยี่ห้อเขามาก่อนเนาะ เป็น Nestle เอ้ย Nescafe Dolce Gusto เอามาก่อน ตัวนี้ อ่ะ แล้วของคุณผู้ชายที่เขาอยากกิน เขาก็จะมีตัวนี้เป็นตัวของกาแฟของ Nescafe Dolce Gusto แต่ไม่รู้ว่าเป็นประเภทไหนอะไรยังไงเนาะ ต้องลองให้เขากินดูว่าเป็นยังไง แล้วก็ได้ของน้องสตาร์บัคมา ก็จะเป็น มอคิชาโต มอคิอาโต อ่านถูกอ่านผิดไม่รู้นะ ไม่ใช่คอกาแฟ มัทฉะ ลาเต้ กินแล้วกินดิลาเต้ มัทฉะลาเต้ ร้อน เปิดแบบนี้น้อง เขาจะมีใส่น้ำได้ อันนี้เดี๋ยวต้องดูข้อมูลหน่อยว่าใส่น้ำได้กี่ ใส่น้ำได้กี่ลิตร ใส่น้ำก็เป็นอย่างนี้